สวัสดีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายและท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องในวันที่เราแก่ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องที่สำคัญมากๆเรื่องหนึ่งนั่นก็คือเรื่องการกินยาค่ะ รู้ไหมคะ หลายท่าน ในบ้านคงมียาหลายขวดหลายเม็ดที่ต้องกินเป็นประจำใช่ไหมล่ะคะ บางท่านอาจจะกิน 5-6 ชนิด บางท่านอาจจะเยอะกว่านั้นด้วย แต่รู้ไหมคะว่าบางครั้งการที่เรากินยาผิดๆหรือมีความเข้าใจผิดๆเกี่ยวกับการกินยา มันอาจจะทำให้สุขภาพของเราแย่ลงได้นะคะ คลิปนี้ดิฉันก็จะมาแชร์ข้อมูลที่น่าสนใจก็คือ 5 ความเข้าใจผิดเรื่องการกินยา ที่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ควรจะต้องรู้ไว้นะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าเรื่องที่สำคัญสำหรับคลิปนี้ดิฉันอยากจะฝาก หัวข้อที่น่าสนใจอีกหัวข้อหนึ่งในคลิปเก่านะคะ นั่นก็คือการกินวิตามินรวมจำเป็นหรือไม่ มีข้อดีและข้อเสียอย่างไรสำหรับผู้สูงอายุนะคะ หากท่านสนใจหัวข้อนี้ดิฉันจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้คลิกด้านล่างนะคะ ท่านสามารถเข้าไปรับชมได้เลยนะคะ หรือว่าท่านอาจจะสนใจหัวข้ออื่นๆในช่องสามารถเข้าไปดูได้เลย ดิฉันก็ทิ้งลิงก์ของช่องไว้ด้วยนะคะ ในช่องก็จะมีเรื่องราวที่หลากหลายทั้งสุขภาพการเงินความสัมพันธ์ลูกหลาน หรือแม้กระทั่งเรื่องบนเตียงที่หลายๆคนอาจที่จะพูดถึงนะคะ ที่ฉันได้แชร์เรื่องราวต่างๆเอาไว้แล้วหากท่านสนใจและมองว่าคลิปไหนเหมาะสมกับการใช้ชีวิตของท่านก็เชิญรับฟังได้เลยนะคะ เอาละค่ะ เรากลับเข้ามาในหัวข้อที่น่าสนใจในคลิปนี้ก็คือ 5 ความเข้าใจผิดเรื่องการกินยาที่ทุกท่านจะต้องรู้นะคะ วันนี้อยากจะแบ่งปัน 5 ความเข้าใจผิดที่หลายท่านอาจจะเคยทำหรือยังทำอยู่โดยไม่รู้ตัวว่ามันอาจจะทำร้ายสุขภาพของเราได้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวรอรับฟังได้เลยนะคะ ความเข้าใจผิดข้อที่ 1 ยาหมดอาการแล้ว เลิกกินได้เลย ความเข้าใจผิดข้อแรกที่เราจะคุยกันเลยนะคะ ก็คือ ยาหมดอาการแล้วเลิกกินได้เลย หลายท่านเนี่ยโดยเฉพาะกับยาปฏิชีวนะ ต่างๆ เวลาหมอสั่งมาว่าให้ทาน 7 วัน แต่กินไปแค่ 3-4 วัน อาการดีขึ้นแล้วก็เลิกกินซะ คิดว่าไม่ต้องกินต่อแล้ว ประหยัดยาเอาไว้ใช้ในครั้งหน้า นี่คือความเข้าใจผิดที่อันตรายมากเลยนะคะ ทำไมอันตราย ฟังดูนะคะ เวลาเราป่วยด้วยเชื้อแบคทีเรีย หมอจะสั่งยาปฏิชีวนะให้เราค่ะ ยานี้มันทำหน้าที่ฆ่าเชื้อโรค แต่การฆ่าเชื้อโรคนี้มันต้องใช้เวลา ต้องให้ยาทำงานให้ครบรอบก่อน เปรียบเสมือนการกำจัดวัชพืชในสวนค่ะ ถ้าเราฉีดยากำจัดวัชพืชแค่ครั้งเดียว วัชพืชอาจจะเหี่ยวแห้ง แต่รากของมันยังไม่ตาย พอหยุดฉีดยา มันก็จะงอกใหม่ แถมแข็งแรงกว่าเดิมด้วยนะคะ เชื้อโรคก็เหมือนกันค่ะ ถ้าเราเลิกกินยาปฏิชีวนะ ก่อนที่จะหมดรอบในคอร์สการกินยานั้น เชื้อที่เหลือ อยู่ก็จะสร้างความต้านทานต่อยา ที่เรียกว่าการดื้อยา ครั้งต่อไปที่เราป่วยด้วยเชื้อโรคตัวนี้ ยาเดิมจะไม่ได้ผลแล้วค่ะ แล้วยาอื่นๆล่ะคะ เช่น ยาความดันโลหิต ยาเบาหวาน ยาโรคหัวใจ ยาเหล่านี้ไม่ใช่ยารักษา แต่เป็นยาควบคุมอาการค่ะ ยาความดันโลหิต มันจะทำให้ความดันเราปกติ แต่ถ้าเราเลิกกิน ความดันก็จะขึ้นมาอีก อาจจะขึ้นแรงกว่าเดิมด้วย อันตรายต่อหัวใจและสมองมากเลยค่ะ ดังนั้นกฎสำคัญก็คือ ห้ามหยุดกินยาเอง ต้องปรึกษาหมอก่อนเสมอนะคะ แม้ว่าอาการจะดีขึ้นแล้วก็ตาม ความเข้าใจผิดข้อที่2 กินยาหลายเม็ดรวมกันได้ไม่มีปัญหา ความเข้าใจผิดข้อที่2ที่อยากให้คุณปู่คุณย่าหรือท่านผู้ฟังทุกท่านระวังคือ กินยาหลายเม็ดรวมกันได้ไม่มีปัญหา หลายท่านคงมียาหลายชนิดที่ต้องกินประจำวัน เช่น ยาลดความดัน ยาเบาหวาน ยาลดไขมัน ยาปวดข้อ บางท่านอาจจะกินรวมกันไปเลยเพื่อความสะดวก แต่รู้ไหมคะว่าการกินยาหลายชนิดพร้อมกันเนี่ย มันอาจจะเกิดปฏิกิริยาระหว่างยาได้ ให้นึกภาพนะคะ ยาแต่ละตัวเนี่ยเหมือนคนที่มีบุคลิกภาพต่างกัน บางคนเข้ากันได้ดี บางคนเข้ากันไม่ได้ เวลาอยู่ด้วยกันแล้วทะเลาะกันก็จะเกิดปัญหาขึ้นมา อย่างยาที่ป้องกันลิ่มเลือด ถ้าไปกินร่วมกับยาที่บรรเทาอาการปวด มันอาจจะทำให้เลือดออกง่ายเกินไป ซึ่งอันตรายมากเลยนะคะ หรือยาลดไขมัน ถ้ากินร่วมกับยาปฏิชีวนะบางชนิดจะทำให้กล้ามเนื้อเสียหายได้ค่ะ แล้วยาที่ซื้อเองจากร้านยา เช่น ยาแก้ปวด ยาแก้ไอ ยาระบาย เหล่านี้ก็อาจจะไปขัดแย้งกับยาที่หมอสั่งได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นสิ่งที่ท่านควรทำคือ 1. เก็บรายการยาทั้งหมดที่กินทั้งที่หมอสั่งและที่ซื้อกินเอง เขียนไว้ในกระดาษหรือถ่ายรูปยาไว้ 2. เวลาไปพบหมอให้เอารายการยาไปให้หมอดู ถามหมอว่ากินร่วมกันได้ไหม 3. ถ้าหมอหลายคนสั่งยาให้ต้องแจ้งให้หมอแต่ละคนรู้ว่าเรากินยาอะไรอยู่แล้วบ้าง 4. อย่าซื้อยากินเองโดยไม่ปรึกษาเภสัชกร โดยเฉพาะถ้ากำลังกินยาประจำอยู่ จำไว้ว่ายาเป็นทั้งยารักษาและยาพิษนะคะ การกินให้ถูกต้องจะเป็นยารักษา แต่ถ้ากินผิดจะกลายเป็นยาพิษได้เลยค่ะ ความเข้าใจผิดข้อที่ 3 กินยาพร้อมอาหารหรือน้ำอะไรก็ได้ มาถึงความเข้าใจผิดข้อที่ 3 แล้วนะคะ ก็คือกินยาพร้อมอาหารหรือน้ำอะไรก็ได้ หลายท่านคงเคยเห็นคนกินยาด้วยน้ำชา น้ำกาแฟ นม หรือแม้แต่เหล้า บางคนอาจจะกินยาพร้อมกับขนมปัง ข้าว หรืออาหารอื่นๆ เพราะคิดว่าไม่มีปัญหา แต่ความจริงแล้วนะคะ อาหารและเครื่องดื่มต่างๆ สามารถไปรบกวนการดูดซึมของยาได้ ทำให้ยาออกฤทธิ์น้อยลง หรือมากเกินไปก็มีค่ะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ น้ำนม แคลเซียมในนมจะไปจับกับยาปฏิชีวนะบางตัวทำให้ร่างกายดูดซึมยาได้น้อยลง ยาเลยไม่ได้ผลนะคะ น้ำส้มโอ จะไปเพิ่มความเข้มข้นของยาหลายชนิดในเลือดได้ เช่น ยาลดไขมัน ยาความดัน ทำให้เกิดผลข้างเคียงมากขึ้นนั่นเอง กาแฟมีคาเฟอีน จะไปเพิ่มฤทธิ์ของยากระตุ้น ทำให้หัวใจเต้นเร็วและนอนไม่หลับ เหล้านี่อันตรายที่สุดเลยค่ะ แอลกอฮอล์จะไปเพิ่มฤทธิ์ของยาคลายเครียด ยานอนหลับ ยาแก้ปวด ทำให้เกิดอาการง่วงมาก หายใจยาก อันตรายถึงชีวิตได้เลยนะคะ อาหารที่มีมันเยอะ จะทำให้การดูดซึมยาลดลง ยาออกฤทธิ์ช้า อาหารรสเปรี้ยว อาจจะทำให้ยาบางชนิดละลายยาก ดูดซึมได้น้อยลง แล้วที่ถูกต้องควรทำอย่างไรคะ วิธีที่ถูกต้องคือ กินยากับน้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่าจะไม่รบกวนการทำงานของยา และช่วยให้ยาละลายและดูดซึมได้ดี ปริมาณน้ำควรใช้น้ำเปล่าประมาณ 1 แก้ว หรือไม่เกิน 250 มิลลิลิตร ไม่ควรใช้น้ำเพียงแค่ 1-2 ช้อนโต๊ะ เพราะยาจะละลายไม่หมดนะคะ เวลาที่กิน ถ้าคำแนะนำบนฉลากบอกว่า กินก่อนอาหาร ก็ควรกินก่อนอาหาร 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมง ถ้าบอกว่ากินหลังอาหาร ก็ควรกินหลังอาหาร 1-2 ชั่วโมงนะคะ ข้อยกเว้น มียาบางชนิดที่ต้องกินพร้อมอาหาร เพื่อลดการระคายเคืองของกระเพาะ เช่น ยาแก้อักเสบ แต่ก็ยังคงต้องดื่มน้ำเปล่าตามด้วยเช่นกันนะคะ จำง่ายๆก็คือ กินยาคู่น้ำเปล่าเท่านั้นเองค่ะ ความเข้าใจผิดข้อที่ 4 ยาเดิมกับอาการเดิมกินได้เลย ต่อมาเป็นความเข้าใจผิดข้อที่ 4 ค่ะ เรื่องยาเดิมกับอาการเดิมกินได้เลย เรื่องนี้เจอบ่อยมากเลยค่ะ หลายท่านเวลาที่มีอาการคล้ายๆเดิม เช่น ปวดหัว ปวดตัว ท้องเสีย ไอ มักจะไปหายาเดิมที่เคยกินแล้วหายมากินซ้ำ โดยไม่ได้ไปหาหมอ ฟังดูเหมือนจะสมเหตุสมผล แต่จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่อันตรายมากนะคะ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ประการแรก อาการที่เหมือนกันไม่จำเป็นต้องมาจากสาเหตุเดียวกัน เช่น ปวดหัวครั้งแรกอาจจะเป็นเพราะเครียด แต่ปวดหัวครั้งนี้อาจจะเป็นเพราะความดันโลหิตสูง หรือมีปัญหาอื่น ถ้ากินยาแก้ปวดธรรมดาแทนที่จะดีขึ้น อาจจะอันตรายได้เลยนะคะ ประการที่ 2 ยาที่เก็บไว้นานๆ อาจจะเสื่อมคุณภาพ หมดอายุ หรือเปลี่ยนสภาพไปแล้ว กินเข้าไปอาจจะไม่ได้ผล หรือเป็นอันตรายได้นั่นเองค่ะ ประการที่ 3 ร่างกายของเราเปลี่ยนแปลงไปตามอายุ ยาที่เคยใช้ได้อาจจะใช้ไม่ได้แล้วในปัจจุบัน ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ คุณป้าท่านหนึ่งเคยมีอาการท้องเสีย หมอสั่งยาให้กินแล้วหาย เธอเลยเก็บยาที่เหลือไว้ พอมีอาการท้องเสียอีกครั้ง เธอก็กินยาตัวเดิม แต่ครั้งนี้อาการไม่ดีขึ้น กลับแย่ลงไปอีก ไปหาหมอถึงรู้ว่าครั้งนี้ท้องเสียเพราะติดเชื้อ ต้องใช้ยาปฏิชีวนะ ไม่ใช่ยาห้ามท้องเสียแบบธรรมดานะคะ หรือคุณลุงอีกคนหนึ่งเคยปวดหลัง กินยาแก้อักเสบแล้วหาย ครั้งต่อมาปวดหลังอีก เลยกินยาเดิม แต่คราวนี้ปวดเพราะเป็นนิ่วที่ไต ยาแก้อักเสบไม่ได้ผล ปล่อยทิ้งไว้จนนิ่วใหญ่ขึ้น เลยต้องผ่าตัดนะคะ สัญญาณอันตรายที่ไม่ควรกินยาเดิมเองคือ อาการเหมือนเดิมแต่รุนแรงกว่าเดิม มีอาการใหม่ร่วมด้วย เช่น เคยปวดหัวอย่างเดียว แต่คราวนี้ปวดหัวพร้อมกับคลื่นไส้อาเจียน อาการไม่หายภายใน 2-3 วันหลังจากกินยา มีไข้ร่วมด้วย วิธีที่ถูกต้องคือ ถ้ามีอาการป่วยควรไปหาหมออยู่เสมอ แม้ว่าจะเหมือนอาการเดิมก็ตาม ให้หมอตรวจและวินิจฉัยใหม่ทุกครั้ง ยาที่เก็บไว้ครั้งก่อนควรนำไปทิ้งอย่างถูกวิธี ไม่ควรเก็บไว้กินเอง และที่สำคัญไม่ควรนำไปให้คนอื่นกิน เพราะคนละร่างกาย ยาที่เหมาะสมกับเราอาจจะไม่เหมาะสมกับคนอื่นได้เช่นกันนะคะ จำไว้ว่าอาการเดิมไม่ได้หมายความว่าจะมาจากสาเหตุเดิมเสมอไปนะคะ ความเข้าใจผิดข้อที่ 5 ยาแพงกว่าต้องดีกว่า หรือยาถูกมักไม่ได้ผล มาถึงความเข้าใจผิดข้อสุดท้ายแล้วนะคะ คือเรื่องยาแพงกว่าต้องดีกว่า หรือยาถูกมักจะไม่ได้ผล เรื่องนี้เป็นความเข้าใจผิดที่หลายท่านยึดถือ บางท่านไปซื้อยาแพงๆเพราะคิดว่าแพงแล้วต้องดีกว่า บางคนกลับกลัวยาถูกคิดว่าไม่ได้คุณภาพ แต่ความจริงแล้วนะคะ ราคายาไม่ได้สัมพันธ์กับประสิทธิภาพของยาเสมอไป ให้เราเข้าใจเรื่องยาต้นตำรับกับยาชื่อสามัญก่อนนะคะ ยาต้นตำรับคือยาที่บริษัทรายแรกพัฒนาขึ้นมา ใช้เงินลงทุนเยอะในการวิจัยทดสอบโฆษณาจึงขายในราคาที่แพง ยาชื่อสามัญคือยาที่ทำตามสูตรของยาต้นตำรับ หลังจากสิทธิบัตรหมดแล้วมีสารออกฤทธิ์เหมือนกันแต่ราคาถูกเพราะไม่ต้องลงทุนวิจัย ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ ยาพาราเซตามอลที่ใช้แก้ปวดลดไข้ยี่ห้อดัง อาจจะขาย 50 บาท แต่ยาชื่อสามัญขายแค่ 5 บาท สารออกฤทธิ์เหมือนกันได้ผลเหมือนกันนะคะ หรือยาลดกรดในกระเพาะอาหารยี่ห้อดังขาย 200 บาท แต่ยาชื่อสามัญขายแค่ 20 บาทนะคะ ทำไมราคาถึงต่างกัน เพราะค่าวิจัยและพัฒนา ค่าโฆษณา ชื่อเสียงของแบรนด์ บรรจุภัณฑ์ที่หรูหรา และช่องทางการจัดจำหน่าย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ สารออกฤทธิ์และความแรงของยาต้องเหมือนกันตามที่กฎหมายกำหนดนะคะ ข้อดีของยาต้นตำรับ มีการควบคุมคุณภาพที่เข้มงวด มีการศึกษาผลข้างเคียงที่ครอบคลุม บรรจุภัณฑ์ที่ดีป้องกันความเสี่ยงได้ดี ข้อดีของยาชื่อสามัญ ราคาถูก ประหยัดค่าใช้จ่าย ได้ผลเหมือนกัน เหมาะสำหรับการกินยาประจำในระยะยาว สิ่งที่ควรระวังมากๆคือ ยาปลอม หรือยาไม่ได้มาตรฐาน ซึ่งอาจจะมีทั้งราคาแพงและราคาถูกนะคะ วิธีเลือกยาที่ถูกต้องได้แก่ ซื้อจากร้านยาที่มีใบอนุญาต ดูเลขที่ใบอนุญาตที่ขึ้นต้นด้วย 1A หรือยร.ปรึกษาเภสัชกรหรือหมอ ไม่ตัดสินใจจากราคาอย่างเดียวสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องกินยาหลายชนิดเป็นประจำ การเลือกยาสามัญจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้มาก โดยไม่สูญเสียประสิทธิภาพ จำไว้ว่า ยาที่ดีที่สุด คือยาที่เหมาะสมกับเรา ไม่ใช่ยาที่แพงที่สุดนะคะ มาสรุป 5 ความเข้าใจผิดที่เราได้คุยกันมาทั้งหมดนี้นะคะ ข้อที่ 1 ห้ามหยุดกินยาเอง เมื่ออาการดีขึ้นต้องกินให้ครบตามที่หมอสั่ง ข้อที่ 2 ระวังการกินยาหลายชนิดร่วมกัน อาจจะเกิดปฏิกิริยาระหว่างยา ข้อที่ 3 กินยาด้วยน้ำเปล่าเท่านั้น ไม่ใช่เครื่องดื่มอื่นๆ ข้อที่ 4 อาการเดิมไม่ได้หมายความว่าสาเหตุเดิมต้องไปหาหมอใหม่ทุกครั้ง ข้อที่ 5 ราคายาไม่ได้บอกถึงประสิทธิภาพ ยาถูกอาจจะได้ผลเท่ากับยาแพงนะคะ แนวทางปฏิบัติสำหรับผู้สูงอายุ เก็บรายการยา จดรายชื่อยาทั้งหมดที่กิน เก็บไว้ในกระเป๋าเงิน พกไปหาหมอทุกครั้ง ตั้งเตือนกินยา ใช้นาฬิกาปลุก หรือให้ลูกหลานช่วยเตือน เพื่อไม่ลืมกินยา เก็บยาให้ถูกต้อง เก็บในที่แห้ง เย็น ไม่ชื้น หลีกเลี่ยงแสงแดด อย่าเก็บไว้ในห้องน้ำนะคะ ปรึกษาเภสัชกร ถ้าสงสัยเรื่องยา ถามเภสัชกรที่ร้านยาได้ เขาจะให้คำแนะนำที่ถูกต้อง อย่าแบ่งยาให้คนอื่น ยาของเราอาจไม่เหมาะกับคนอื่น แม้จะมีอาการคล้ายกัน ตรวจสุขภาพสม่ำเสมอ ไปพบหมอตามนัด เพื่อปรับยาให้เหมาะกับสภาพร่างกายที่เปลี่ยนไป เอาละค่ะ คุณปู่คุณย่าและท่านผู้ฟังทุกท่านคะ เรื่องราวเกี่ยวกับ 5 ความเข้าใจผิด เรื่องการกินยาที่อาจทำให้สุขภาพแย่ลงนี้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ การกินยาที่ถูกต้องเนี่ยสำคัญมากเลยสำหรับเราผู้สูงอายุ เพราะเรามักจะกินยาหลายชนิดหลายเม็ด การกินยาที่ถูกวิธีจะช่วยให้เราแข็งแรงขึ้น มีสุขภาพดี มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ หลังจากฟังคลิปนี้แล้ว ท่านใดมีประสบการณ์เกี่ยวกับการกินยา หรือมีคำถามข้อสงสัยอะไร เชิญมาแบ่งปันกันในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะคะ อยากรู้ว่าท่านเคยมีปัญหาอะไรบ้าง เกี่ยวกับการกินยา หรือมีเทคนิคดีๆในการกินยาที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆ ผู้สูงอายุด้วยกันได้อ่านและฟัง ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังกันมาจะจบคลิปแล้วนะคะ รอติดตามคลิปต่อไปของเราได้นะคะ จะมีข้อมูลดีๆที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพและการใช้ชีวิตของผู้สูงอายุมาฝากทุกท่านอย่างต่อเนื่องนะคะ ดิฉันจะลงคลิปทุกวันเลย ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง กินยาอย่างถูกวิธี และมีความสุขในการใช้ชีวิตเกษียณนะคะ แล้วพบกันใหม่ในช่องในวันที่เราแก่ สวัสดีค่ะ